มนุษย์เมื่อรู้วัตถุประสงค์ของเงิน ใครๆก็อยากมีมัน คนส่วนใหญ่อยากมีเงินเยอะๆ อยากร่ำรวย แต่สิ่งที่คิดก็ไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการ จากหนังสือ Think and Grow Rich โดยดร.นโปเลียนฮิล ได้พูดไว้ในหนังสือ ว่าถ้าคุณคิดให้รวย ลองสังเกตได้ว่า ความร่ำรวยจะเริ่มต้นจากสภาพจิตบวกกับความเด็ดเดี่ยวของเป้าหมาย แทบที่จะไม่ต้องทำงานหนักเลย เพราะว่าคนส่วนใหญ่ ถูกครอบงำทางความคิดทำให้สภาพจิตของเขานั้น มีนิสัยทางความคิด ฝังลึกความยากจน รู้สึกขาดแคลน อยู่บนความทนทุกข์ กลัวความล้มเหลว กลัวความพ่ายแพ้ ตัดสินทุกอย่างจากความเชื่อส่วนตัว และความคิดเห็นส่วนตัว วิธีการเป็นเจ้าของสภาพจิต ดึงดูดความร่ำรวย แค่ทำตาม 13 กฎทอง และขั้นตอนง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ และเดิมพันทุกอย่างทำตามกฎเหล่านั้น เพียงความอยากไม่สามารถนำมาซึ่งความร่ำรวยได้ ความคิดบวกกับอารมณ์ความรู้สึก จนมันฝังลึกลงในสภาพจิต ตามด้วยการวางแผนวิธีและหนทางที่ชัดเจน เริ่มต้นจาก เปลี่ยนความอยากให้กลายเป็นความปรารถนา แล้วให้ความปรารถนานั้นเป็นความปรารถนาที่ร้อนแรง ด้วยขั้นตอน 6 ขั้นตอน เขียนสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆ ลงในกระดาษหรือในสมุด 1. เขียนจำนวนเงินที่คุณปรารถนาจริงๆ 2. กำหนดวันที่ให้ชัดเจนหรือตั้งใจที่จะได้รับเงินนั้น 3. กำหนดสิ่งตอบแทนที่คุณจะให้เพื่อแลกกับเงินที่คุณกำหนดไว้ 4. ลงมือทำทันที ไม่ว่าจะพร้อมหรือไม่ก็ตาม 5. เอาทั้ง 4 ข้อ มาเขียนลงในสมุดหรือกระดาษ 6. เอาสิ่งที่เขียนมาอ่านออกเสียง ก่อนนอนและหลังตื่นนอน ให้จินตนาการ เชื่อ รู้สึกว่าได้รับเงินนั้นเรียบร้อยแล้ว สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่โปรแกรมสมองให้คุณนั้นได้รับข้อมูลใหม่ที่คุณไม่คุ้นเคย